สวัสดีครับสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน จากที่ท่านได้ชมการสาธิตผลิตภัณฑ์สารลื่นอะตอมิกคุณภาพสูงไปแล้วนั้น ผมจะมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ ที่จะนำเสนอให้ท่าน ได้นำไปใช้อย่างถูกต้อง ในห้องเครื่องยนต์ จะประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นั้นภายในห้องเครื่องยนต์ก็จะประกอบไปด้วยพวกลูกสูบ เสื้อสูบ พวกเพลา พวกแหวน พวกแบริ่งต่างๆ พวกเฟือง สิ่งเหล่านี้จะทำงานได้ต้องมีน้ำมันหล่อลื่น น้ำมันหล่อลื่นที่ใช้นั้นก็คือน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเหล่านี้นะครับจะเป็นตัวหล่อลื่นภายในห้องเครื่อง เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ไปมันก็ มีอายุการใช้งานของมัน ในส่วนที่สอง ก็คือในเรื่องของ ระบบเชื้อเพลิง การจุดระเบิด ดังนั้น บริษัท Atomic Auto Group จำกัดจึงได้ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ใช้เกี่ยวข้องกับ เครื่องยนต์เล็กหรือเครื่องยนต์ใหญ่ พวกเฟือง พวก mechanic ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในรถของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เล็กหรือเครื่องยนต์ใหญ่ ทางบริษัท Atomic Auto Group จำกัดก็จะนำเรียนเสนอให้ท่าน ด้วยการทำความสะอาดในห้องเครื่อง นะครับ ด้วยสารลื่น ที่มีชื่อว่า Atomic Internal Engine Flush Atomic Engine Flush ตัวนี้จะทำหน้าที่ ทำความสะอาดในห้องเครื่องยนต์ เนื่องจากว่า ภายในห้องเครื่องยนต์นั้น เมื่อเวลาเราใช้ไปเป็นระยะเวลา สอง ปี สาม ปี หรือมากกว่านั้น มักจะทำให้ รูต่างๆที่น้ำมันเครื่อง ไหลเข้าไปตามส่วนต่างๆ เพื่อจะทำให้เกิดการหล่อลื่นที่เฟืองที่แหวนในห้องเครื่องทุกระบบที่อยู่ภายในห้องเครื่องนั้น มักจะมีสิ่งสกปรกไปอุดตามรูต่างๆ พวกคราบเขม่า คราบไข ยางเหนียวเหนียว สิ่งเหล่านี้ทำให้น้ำมันเครื่องนั้น ไหลเข้าไปตามรูตามซอกมุมต่างๆนั้นได้ยาก เพราะฉะนั้นจึงทำให้เครื่องยนต์ของท่านนั้นวิ่ง ไม่เรียบ มีความอืด เปลืองน้ำมัน เพราะฉะนั้นวิธีการก่อนที่ท่านจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็ขอแนะนำให้ท่านทำการล้างในห้องเครื่องด้วย Atomic Engine Flush ให้สะอาด วิธีการก็ไม่ยากครับ ท่านก่อนจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ้ารถของท่านครบรอบที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ ห้าพัน กิโลเมตร แปดพัน กิโลเมตร หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร นะครับ ก่อนที่ท่านจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั้น ท่านเอา Atomic Engine Flush ใส่ลงไปในห้องเครื่อง ท่านก็เปิดฝากระโปรงรถของท่านขึ้น เสร็จเรียบร้อยท่านก็หมุนที่เติมน้ำมันเครื่องของท่านนั่นแหละครับ ออกมา เสร็จแล้วก็เอา Atomic Engine Flush ใส่ลงไปทั้งหมดขวดเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าท่าน ต้องการจะไปเปลี่ยนถ่าย ในระยะเวลาอันใกล้ ระยะทางอันใกล้ ท่านก็เติมจากที่บ้านของท่านเลย เมื่อเติมเสร็จเรียบร้อย ท่านก็ขับรถของท่านไปยังปั๊มไปยังอู่ บอกให้ช่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง Atomic Engine Flush จะทำงานขณะที่รถของท่านวิ่ง Atomic Engine Flush จะอาศัยน้ำมันเครื่องเป็นตัวพาเข้าไปทำความสะอาด ตามรูตามซอกมุมต่างๆ ทำให้คราบเขม่าคราบไขคราบยางเหนียวต่างๆ หลุดออกจากรูหรือหลุด ออกจากมุมต่างๆ เศษโลหะเล็กๆ ชิ้นเล็กๆ ก็จะติดออกมากับน้ำมันเครื่อง ทำให้น้ำมันเครื่องที่เราถ่ายออกมานั้นนะครับ เปลี่ยนถ่ายมานั้นจะไม่ข้น นะครับ จะเหลวแล้วสิ่งสกปรกเหล่านั้นก็จะไหลมา ไม่ว่าเครื่องยนต์เล็กหรือเครื่องยนต์ใหญ่ ถ้า